ชุดปั๊มน้ำนะครับเป็นชุดสองนิ้วนะครับ แผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผงนะครับ ชุดนี้ลูกค้าเพิ่มแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตัวนี้สายดูดที่สิบเมตรนะครับ นะครับสายดูดสิบเมตรนะฮะ ดูความแรงของน้ำนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าดูดลึกดูดลึกมันก็จะส่งได้ใกล้ลงนะครับ อ่า ดูเป็นแผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ สองแผงครับ แล้วก็จะมีตู้ควบคุมฝั่งโน้นครับ ชุดนี้จะเป็นตัวที่ ลูกค้าทำให้ใช้ไฟบ้านได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี charger นะครับ นะครับ ตอนต้องการ ใช้ไฟบ้านด้วยนะครับ ก็จะมี charger มีอินเวอร์เตอร์ด้วยครับ ชาร์จจะใส่เป็น เอ็ม พี พี ที ให้นะครับสำหรับชุดนี้ เอ็ม พี พี ที ชาร์จนะครับ ใช้ไฟจากแบตแบตสามารถสูบน้ำกลางคืนได้ครับ นะครับ กลางคืนก็สูบน้ำได้เลยครับ สูบน้ำกลางคืนได้สบายๆนะฮะ ตัวนี้ทดสอบนะครับเวลาใช้งานก็ต่อสายน้ำมันจะไม่กระเด็นโดนแบตนะฮะ อันนี้ลอง test ให้ลูกค้าอยู่ครับ ชุดนี้ส่งที่บ้าน โนนดินแดงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ นี่เราอยู่ที่สระแก้วนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด หนึ่งครับ ช่างกรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ